เดี๋ยวก่อน กล่องละร้อยยี่สิบจ่ายมา
แล้วทำไมเมื่อกี้ป้ายบอกว่าแจกฟรีเหรอครับ
ราคาชัดขนาดนี้แจกฟรีตรงไหน
แบบนี้มันหลอกกันชัด
ถ้าอยากกินข้าวร้านฉันก็ต้องจ่ายเงินของฟรีไม่มีในโลกหรอกนะ
แล้วทำไมถึงต้องขายแพงขนาดนี้ด้วยล่ะครับ
สูตรอาหารร้านฉันโรงแรมห้าดาวมาขอซื้อเลยนะจะขายห้าบาทสิบบาทได้ยังไงถ้าไม่มีเงินจ่ายก็เอาคืนมาเอามาแต่งตัวก็ดูดีแต่เห็นแก่ของฟรีแบบนี้มันผู้ดีจอมปลอมชัดเลย
ผมได้ข้าวมาแล้วครับ คุณรีบกินนะครับ เดี๋ยวจะเป็นลมอีก
ขอบคุณมากนะครับ ถ้าไม่ได้คุณช่วยไว้ ผมก็ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้าง คุณไปซื้อข้าวร้านไหนมาเหรอครับ อย่าบอกนะครับ ว่าร้านเจเป้
ร้านนี้มีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ
คนแถวนี้เขารู้กันหมดครับ ว่าร้านเจ๊แกขายแพง แถมยังเอาของไม่ได้คุณภาพมาขายอีกด้วยครับ
ต้องมีอะไรเข้าใจผิดแน่ๆ
อะไรนะครับ
ไม่มีอะไรหรอกครับ เดี๋ยวผมขอไปคุยงานกันนะครับฮัลโหลครับคุณแพม คุณช่วยเช็คร้านที่เราจะไปดีลหน่อยได้ไหมครับ ว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า
สักครู่นะคะท่านประธาน ไม่มีอะไรผิดปกตินะคะ
เหรอครับ ถ้าอย่างนั้น คุณมาหาผมหน่อยตอนนี้
คนนี้หรือเปล่านะที่โรงแรมส่งมาสวัสดีค่ะคุณลูกค้าฉันทำข้าวกล่องมาแจกฟรีคุณลูกค้าสนใจรับสักกล่องไหมคะ
คุณทำข้าวแจกฟรีแบบนี้บ่อยไหมคะ
ทุกวันเลยค่ะฉันสงสารคนไม่มีข้าวกินเลยทำมาแจกนะคะ
จริงเหรอคะ งั้นถ้าฉันอยากกิน หยิบได้เลยไหมคะ
แน่นอนสิคะหยิบตามสบายเลยค่ะ
ใช่คนที่โรงแรมส่งมาจริงเหรอ ทำไมหอบเอาของฟรีเหมือนคนไม่มีจะกินแบบนี้
เดี๋ยวนะคะ คุณจะเอาทั้งหมดนี่เลยเหรอคะ
ค่ะ พอดีฉันจะเอาไปฝากแม่กับพี่ชายด้วยนะคะ พวกเขาน่าจะหิว
อ๋อ ที่แท้ก็พวกเห็นแก่ของฟรี เอามานี่ ทีแรกก็นึกว่าคนจะมาซื้อสูตรอาหาร แต่ที่แท้ก็พวกเห็นแก่ของฟรี
ก็ไหนคุณบอกว่าแจกฟรี แล้วทำไม
ฉันแจกฟรีแค่บางคน แต่ไม่ใช่เธอ
ฟรีจริงๆหรือฟรีแต่ปากครับ
แก อ๋อ พี่ชายที่แกพูดถึงเนี่ยหมายถึงมันใช่ไหม พวกแกนี่มันยังไงกัน มีเงินซื้อเสื้อผ้าดูดีใส่ แต่ไม่มีเงินซื้อข้าวกินเนี่ยนะ
คุณคงยังไม่รู้จักผู้ชายคนนี้สินะ ถึงได้กล้าพูดแบบนี้
จะเป็นใครไปได้ล่ะ ก็พวกเห็นแก่ของฟรีไง หรือจะบอกว่าเล่นละครตบตาฉัน แล้วบอกว่าตัวเองเป็นประธานบริษัทหรือไงฮะ
ผู้หญิงคนนี้ นอกจากจะเป็นคนที่ใจแคบแล้ว ยังชอบตัดสินคนอื่นอีกด้วย คุณแพมมั่นใจแล้วเหรอครับ ว่าร้านที่เราจะดีลด้วยคือร้านนี้
ตอนแรกเราพิจารณาแค่รสชาติค่ะ ไม่คิดว่าแม่ค้าจะหยาบคายขนาดนี้ ถ้าฉันรู้ ฉันคงไม่ให้ท่านประธานมาที่นี่ให้เสียเวลาหรอกค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ได้มาเห็นกับตาแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน ผมจะได้ยกเลิกดีลเลย
เดี๋ยวนะ พวกแก รู้เรื่องนี้ได้ยังไง หรือว่า พวกคุณจะมาจากโรงแรมบีที
กว่าคุณจะรู้ตัวก็สายไปแล้วค่ะ
คือมันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ คือฉันแค่ไม่อยากให้เอาข้าวไปเยอะนะคะ ฉันกลัวว่าคนมาทีหลังเขาจะไม่ได้กินนะคะ
งั้นเหรอครับ แล้วที่คุณไล่ผู้ชายคนนี้ล่ะ
ร้านเจ๊แจกข้าวฟรีเหรอครับ ถ้างั้นผมขอกล่องนึงนะครับ
หยุดนะ เอามือสกปรกของแกออกไป ฉันไม่ได้แจกข้าวฟรี
แต่ ป้ายเขียนว่าแจกฟรีนะครับ
จนๆแบบแก ฉันจะแจกไปทำไม แจกแกแล้ว ฉันได้อะไรขึ้นมา
แล้ว เจ๊จะติดป้ายแบบนี้ทำไมล่ะครับ
ฉันจะบอกให้เอาบุญนะ ฉันมีนัดคุยกับนักธุรกิจ ฉันก็เลยทำข้าวแจกฟรี เผื่อว่าพวกนั้นจะหลงเชื่อ แล้วก็ยอมเซ็นสัญญาง่ายขึ้น เป็นไงล่ะ ฉันฉลาดไหม แล้วอีกอย่างนะ กับข้าวพวกนี้ มีแต่ของแพงๆทั้งนั้น ขอทานแบบแก เกี่ยวหวังว่าจะได้กิน รีบใส่หัวออกไปได้แล้ว เกะกะหน้าร้าน ไปไป ไปสิ อย่าไปเชื่อมันนะคะ สงสัยมันจะโกรธฉัน ที่ฉันไม่ให้เงินมัน มันก็เลยใส่ร้ายฉันค่ะ
ไม่จริงครับ เจ๊ไม่เคยให้เงินผม และผมก็ไม่เคยขอเงินเจ๊ด้วย
แล้วแกต้องการอะไร ถึงมายุ่งกับเรื่องนี้ หรือว่าเห็นพวกเขารวยเลยทำตัวเป็นฮีโร่ เพราะว่าแกอยากจะได้เงินจากพวกเขาใช่ไหมล่ะ
มีแต่เจ๊นั่นแหละครับ ที่คิดแบบนั้นน่ะ
ถ้าอย่างนั้น แกก็กลับไปขอทานไป อย่ามายุ่งวุ่นวายแถวนี้
เป็นเพราะว่าคุณให้ข้าวผม ผมเลยอยากตอบแทนคุณด้วยสิ่งนี้ครับ คุณเห็นแล้วใช่ไหมครับ ว่าคนที่คุณจะร่วมงานด้วย เขาเป็นคนแบบไหน
นี่เป็นสัญญาซื้อสูตรอาหารที่ผมตั้งใจเอามาให้คุณ แต่ตอนนี้ มันคงไม่จำเป็นแล้วล่ะ
ไม่นะ แล้วแบบนี้ ฉันจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายค่าของล่ะ ของที่ฉันซื้อทำกับข้าวมีแต่ของแพงๆทั้งนั้นเลยนะ
ก็เห็นหลอกขายอยู่นี่ครับ คงไม่ขาดทุนหรอก นอกจากว่า จะไม่มีคนซื้อเลย
ใครจะซื้อล่ะคะ แม่ค้านิสัยแบบนี้ ต่อให้อาหารอร่อยแค่ไหน ก็คงไม่มีใครกินลงหรอกค่ะท่านประธาน
ไหนๆวันนี้ ดีลเราก็ล่มแล้ว เราไปหาของอร่อยทานกันเถอะ คุณก็ด้วยนะครับ ข้าวแค่นั้นอ่ะมันไม่อิ่มหรอก ไปพวกเราไปกันเถอะ
คุณคะ เดี๋ยวก่อนสิคะ พวกคุณ